แน็กชาลีโดนจับตาว่าเป็นดาราดังจีบเก๋ไก๋ หลังเห็นโพสต์ของยูทูบเบอร์สาวสวยชื่อดัง อย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์ งานนี้ทำเอาแฟนๆยูทูบเบอร์ต่างแห่มาคอมเมนต์ กลายเป็นประเด็นสงสัย พูดถึงต่างๆ นานา หลังอดีตแฟนหนุ่ม สไปร์ทสไลเดอร์ หรือ Spriteder SPD ยูทูบเบอร์ดัง ได้ออกมาเปิดใจสถานะโสด โดยเลิกลากับฝ่ายหญิงแล้ว เผย เจ็ด ปีอาถรรพ์ แถมบอกด้วยว่ามีดาราชื่อดังตามจีบอดีตแฟนสาว เจ้าตัวถึงกับลั่น เขาน่าจะดูคลิปนี้ด้วย ดูแลแฟนเก่าผมให้ดีนะครับ ถ้าคุณดูแลไม่ดีกำปั้นผมจะไปอุดที่ปากคุณ ขณะที่ชาวเน็ตและแฟนๆต่างคาดเดาไปต่างๆ นานา ว่าดาราหนุ่มที่ตามจีบเก๋ไก๋เป็นใคร ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีคอมเมนต์หลุดชื่อคาดเดาดาราคนดังกล่าวด้วย แต่เมื่อหลายคนไปเห็นโพสต์ของเก๋ไก๋ที่อยู่ดีๆแชร์คลิปแน็กชาลี จนกลายเป็นประเด็นโยงว่าดาราหนุ่มคนนั้นอาจเป็นแน็กชาลีหรือเปล่า โดยแห่คอมเมนต์ถาม พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ทั้งชอบและไม่ชอบ ขณะที่สาวเก๋ไก๋ก็ไม่ได้มาตอบเรื่องนี้แต่อย่างใด ซึ่งบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ อาทิสังเกตมาสักพักแล้ว ใช่แน่เลย เห็นมากดหัวใจ ไอ จี ทุกรูปที่ลงเลย บางก็ว่าอาจจะแค่ชื่นชอบก็ได้ นิสัยขี้เล่นเหมือนกันซะด้วย ลงทำไมหรือว่าคบกันแล้ว ถ้าเป็นจริงๆคงไม่ปลื้ม ความคิดส่วนตัวนะ รับไม่ได้ ขณะที่หลายคนบอกว่าไม่อยากจะเชื่อไม่น่าใช่